สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับกลับมาพบกันในบรรยากาศที่แปลกหูแปลกตาไปพอสมควร ขออภัยนะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้นั่นแหละว่าตอนนี้ผมก็ติดปัญหาในเรื่องของภารกิจบางสิ่งบางอย่างอยู่ไม่สามารถจะโผล่มาให้เห็นหน้าค่าตากันได้เหมือนเดิมมีแต่เพียงส่งเสียงนะครับแล้วก็พร้อมกับข้อมูลที่พวกเราจะมาคุยกันในส่วนของการซ้อมวันแรกในเมื่อวานนี้ เอฟ พี หนึ่ง Fp สอง เสร็จสิ้นกันไปนะครับ โอเคนะฮะเราได้เห็นความแตกต่างของการซ้อมทั้งสองรอบที่เกิดขึ้นที่คาตาลุญญาที่สเปน character สนามนั้นเป็นสนามที่ค่อนข้างที่จะมี ทางตรงค่อนข้างยาวนะฮะ กล่าวคือสนามไหนก็ตามเนี่ยที่มีทางตรงหนึ่งกิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยเราเรียกมันว่าเป็นสนามที่ทางตรงยาว top speed ที่อัดกันมาแน่นอนนะครับสามร้อยสามสิบขึ้นทั้งนั้นแหละ เราก็เลยจะได้เห็นศักยภาพของเครื่องยนต์สูบ V นะครับในการที่จะบี้กันทางตรง แต่แน่นอนนะฮะว่าสูบเรียงก็ใช่ว่าจะเสียเปรียบในส่วนของ ช่วงนี้ไปซะทั้งหมดเพราะว่าด้วยจำนวนโค้งที่เยอะนะฮะแล้วก็จะมีโค้งที่ความเร็วสูง มีโค้งที่หักศอกเป็นสนามที่ครบเครื่องสนามหนึ่งละ สูบสูบเรียงแน่นอนเราอาจจะมองว่า Yamaha เนี่ยจะไปเสียเปรียบคนอื่นเขาในช่วง sector แรก sector หนึ่งทางตรง แต่พอหลังจากนั้นมาเราได้เห็นโค้งที่มันเป็นโค้งความเร็วสูงเนี่ย Yamaha ก็จะถือว่า ทอนความเสียเปรียบตรงนี้ลงไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ในช่วง เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยเรา ได้เห็นศักยภาพของนักแข่งของ Yamaha อย่างแฟบนะครับซึ่งยืนหนึ่งอยู่แล้วในส่วนของการ qualify อ่าไม่ใช่ในส่วนของการ การซ้อมนะฮะควาตาราโร่เนี่ยกดเวลามาเร็วสุดหนึ่งนาที สี่สิบจุดสี่สามหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการกดเวลาใน ยาง ยางหน้าเป็นยาง soft ยางหลังเป็น medium ส่วนมากทุกคนแทบจะแทบจะทุกคนนะฮะประมาณสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนักแข่งจะจะใช้ setup ยางประมาณนี้นะครับก็ soft medium ในในในช่วงที่ทำเวลาได้เยอะๆดังนั้นใน การซ้อม เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยความหลากหลายมันมันเลยโผล่ขึ้นมาเยอะนะฮะ แฟบอาจจะยืนหนึ่งมาตามด้วยสูบ V อย่างโดวิโซโซของดูคาติเนี่ยก็กดเวลามา มาได้นะครับอันดับที่สอง ซูซูกิก็โผล่มานะครับนักแข่งที่ร้อนแรงเหลือเกินในช่วงนี้อย่างจวานเมีย แล้วก็ตามมาด้วย Yamaha อีกคันหนึ่งอย่างมา v ริก บินาเลสนะครับ ในส่วนของอเล็กซิส เอสปาการโรของอาพิเลียก็ขึ้นมานะครับสังเกตดูว่ามันจะสลับไปสลับมานะฮะ รวมทั้งดูคาติของโยฮันซาโก้เนี่ยก็มาในกลางๆเราจะไม่เห็น เค ที เอ็ม นะทุกคนสังเกตดูว่าในการซ้อมรอบแรก เค ที เอ็ม เนี่ยเหมือนจะวิ่งเก็บข้อมูลบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่านะครับในในในส่วนนั้นเพราะว่าทั้งทีมหลักทีมรองเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเห็น อีกอย่างหนึ่งก็คือ เค ที เอ็ม จะมาดีใน ช่วงการซ้อมรอบต่อๆมาหรือเปล่าเพราะว่าอย่างสนามที่ผ่านมาเราได้เห็นถึงโมเมนต์นี้ใช่ไหมครับว่าในการซ้อมรอบแรกๆเนี่ยพวกเขาอาจจะต้องการเก็บข้อมูลบางสิ่งบางอย่างอยู่อาจจะไม่ได้บอกว่าเผยไตอะไรมากมายนักแต่พอจะ ย่างเข้าสู่ เอฟ พี สาม หรือว่า เอฟ พี สอง หรือว่าแม้กระทั่งการ qualify เนี่ยทีมนี้เนี่ยมักจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้นะครับหลังๆมามักจะวางแผนวางเกมมาแนวนี้นะ แต่พอมาถึง เอฟ พี สอง ทุกคนพอ เอฟ พี สอง เนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นหนังคนละม้วนในหลาย moment เหมือนกันเพราะว่าเวลาที่กดมาได้เร็วสุดของแฟบนะฮะของ Yamaha เนี่ย หนึ่งนาที สี่สิบจุดสี่ เนี่ย เวลานี้ใน เอฟ พี สอง มันกลายเป็นเวลาที่ช้าไปถึงอันดับที่หกที่เจ็ดที่แปดไปนู่นนะฮะ เพราะว่ามันมีคนที่กดหนึ่งสามเก้าได้ นะครับใน เอฟ พี สอง เนี่ยกดหนึ่งสามเก้าได้แล้วเวลาที่แฟบกดมาโคตรเร็วในช่วงเช้าเนี่ยตกบ่ายปุ๊บเนี่ยกลายเป็นเวลาที่แบบก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะฮะ ดังนั้น เอฟ พี สอง ก็เลยเปลี่ยนผู้นำหัวแถวนะครับแต่ก็ยังคงเป็น Yamaha อยู่ ก็ยังคงเป็นฟรังโก มอร์บิเดลี่นะฮะ มอร์บิเดลี่ก็กดมา หนึ่งสามเก้าจุดเจ็ด แล้วก็ตามด้วยโยฮันซาโกอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะดูคาติอาเวนเทีย สรุปก็คือใน เอฟ พี สอง เนี่ยหนึ่งสามเก้าเนี่ยมีแค่สองคน มีแค่มอร์บิดาลี่แล้วก็ซาโก้นะครับ หนึ่งสามเก้าจุดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งสามเก้าจุดแปด ก็ไล่เบียดเบียดกันมา แล้วก็อันดับ คิว สอง คร่าวๆนะครับในขณะที่ผมพูดอยู่นี่ก็เวลาก็ประมาณเที่ยง เข้าใจว่าอีกประมาณสักสามชั่วโมงกว่าๆสี่ชั่วโมงจากนี้ไปเนี่ย เราคงจะได้เห็นเวลาที่แบบว่าคู่คี่ ดังนั้น คิว สอง ที่เราได้เห็นเนี่ยไม่ได้เป็นทางการนะครับทุกคนว่าจะได้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่คนที่ผมว่า top ห้าเนี่ยโอกาสที่จะได้ขึ้นเนี่ยมีสูงนะครับ top ห้าก็คือมอร์บิดาลี่ซาโก้แบรดบินเดอร์นะครับมาร์วิกวินาเลส แล้วก็ นาคากามิ ผมว่าห้าคนนี้นะโอเคละอาจจะมีโอกาสแต่ห้าคนหลังนี่ก็ต้องดูนะครับว่าเกมจะพลิกหรือเปล่าใน เอฟ พี สาม สรุปในตอนนี้ก็คือมันจะมาสิ้นสุดอยู่ที่ Rossi นะครับอ่า Rossi เนี่ยจะปิดท้ายขบวนอยู่ถ้าเกิดว่าเวลายังเป็นไปตามนี้ซึ่งซึ่งผมก็ ความคิดเห็นของผมเนี่ยมองว่ายังไม่ยังยังไม่แน่นอนนะครับในห้าคนหลังเนี่ยแต่ห้าคนแรกเนี่ยโอกาสที่จะเข้า คิว สอง เนี่ยมีสูงอยู่ มาลุ้นที่ Fp สาม กันต่ออีกทีนะครับเวลาประมาณสักบ่ายสามแต่นักบิด big name ที่หลุด คิว สอง อย่างไม่เป็นทางการณตอนนี้นะฮะอเล็กลินส์ของซูซูกินะฮะ แจ็คมิลเลอร์ของดูคาติพลาแม็ก รวมทั้งบัญญาย่าคือ มาไม่ดีเลยนะครับทั้งสองคนในรอบซ้อมรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยทั้งบัญญาย่าทั้งมิลเลอร์กดเวลาไม่ลงกันเลยทีเดียว รวมทั้งลูกพี่ใหญ่อย่างโดวิโซโซด้วยเหมือนกันนะครับเอาเป็นง่ายๆว่าดูคาตินี่ไม่มาเลยนะครับยกเว้นโยฮันซาโก้คนเดียวจะทีมหลักทีมรองก็ไม่มานะครับแต่ทีมอิสระนี่ดันมาซะงั้น โดวิโซโซก็ไม่มายิ่งเป็นลายของดานิโลเปทูชีนี่ยิ่งหนักไปใหญ่ ใครอีกนะครับ มิเกลโอลิเวล่าผู้ที่เคยชนะด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะที่ Red Bull Ring Race สองเนี่ยเวลาก็ไม่ดี เค ที เอ็ม เนี่ยไม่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 ค่อยดีนะครับในทีมรอง เค ที เอ็ม Tech ทรี เรโคน่าเนี่ยก็ไม่รู้จะล้มกันไปไหนเยอะแยะมากมายนะครับ ผมเข้าใจว่านักขับคนนี้น่าจะเป็นนักขับที่ล้มบ่อยที่สุดในปีนี้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับนักบิดหมายเลขยี่สิบเจ็ดของ เค ที เอ็ม Tech Tech ทรี ใครอีกคนนึงนะครับคาร์ลคาสโลก็แม้ว่าจะลงได้แต่ก็ ยังถือว่าร่างกายยังไม่ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นักอเล็กซิสเอสปากาโลของอาร์พีเลีย อาจจะมาดีในช่วงแรกนะครับแต่พอเจอเวลาที่ หลายๆคนเนี่ยกดทับกันมาก็เลยทำให้อันดับของเขานี่ก็ล่วงลงไปอยู่เหมือนกัน มีใครอีกครับก็ คนที่ น่าจะแบบว่าดูเซอร์ไพรส์หน่อยคืออเล็ก Marquez นะฮะอเล็ก Marquez ก็ทำเวลาติด top สิบได้ มีโอกาสที่จะลุ้นเข้า คิว สอง นะครับอย่างไม่เป็นทางการ แล้วเราได้เห็นเวลาของอเล็กก็ค่อนข้างที่จะดีกว่ามาตรฐานเดิมๆที่เขาเคยทำไว้ใน race ที่ผ่านๆมา เอรู้สึกว่าตั้งแต่พี่ชายลงมาให้กำลังใจถึงขอบสนามเนี่ยเหมือนจะมีแรงฮึดนะครับสำหรับอเล็ก ก็ต้องมาดูครับสองคนทั้งอเล็ก Marquez จากเรปโซแล้วก็ แอล ซี อาร์ Honda ของนาคากามิก็ถือว่าใช้ได้นะครับมาดีในขณะที่เทพสนามซ้อมใน race ที่หนึ่งใน ในรอบที่หนึ่งอย่างฟาบิโอควาตาราโรรอบนี้เหมือนจะมีปัญหานะฮะ แต่เวลาก็ยังยังถือว่าได้อยู่ก็เป็นเวลาเก่าเวลาเดิมที่เขาทำไว้นะครับหนึ่งนาที สี่สิบจุดสี่ นิดๆนี่แหละ ยังทำได้อยู่ อ่ะก็ลองรอดูนะครับว่า Fp สาม จะเป็นยังไงผมมองว่ายังไม่ได้ตัดสินนะครับย้ำนะว่าอันดับที่ผมได้รายงานให้ทุกคนไปเนี่ย น่าจะ น่าจะใช้ได้แค่ห้าคนแรกเท่านั้นนะผมผมวิเคราะห์ไปแบบนี้ดีกว่าห้าคนแรกมีโอกาสอยู่แต่ห้าคนหลังเนี่ยยังยังหวุดหวิด คิดว่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่า ทางดูคาติเนี่ย บางทีอาจจะมีอะไรกักไว้หรือเปล่า มันก็น่าแปลกใจนะครับคือถ้าเรามาเอาวิเคราะห์ ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูตาม sector ทั้งหมดเนี่ยผลโดยรวมนะทุกคน สนามนี้มันมีทางตรงที่ยาวประมาณหนึ่งกิโลนิดๆเนี่ยใน sector แรก หลายคนคงจะคิดว่าน่าจะเป็นดูคติหรือเปล่าที่มา ทุกคนคิดว่าเป็นใครฮะกลายเป็นว่า sector แรกนี่คนที่ทำเวลาได้น่ากลัวก็คือฟรานโก มอร์บิเดลี่ ของ Yamaha เอส อาร์ ที เนี่ยโอ้โหจะแรงไปไหนฮะแฟรงกี้ของเรา กดเวลามาเหนือดูคติของซาโก้เหนือดูคติ เหนือทุกคนนะนะที่ที่เป็นสูวีนะครับยืนหนึ่งมาแบบชิวๆโดดๆเลยนะ โมบิเดลี่ได้ sector หนึ่ง แต่ถ้ามองวิเคราะห์ตามตามโดยรวมจริงๆเนี่ยคนที่น่ากลัวกลายเป็นโยฮันซาโก้นะครับ ซาโก้เนี่ยกดเวลา มาดีที่สุดใน sector สอง sector สาม ซึ่งเป็น sector ที่ใช้โค้งความเร็วสูง เป็นโค้งความเร็วสูงแล้วก็มีทางตรงให้อัดนะครับมีทางตรงให้อัด เป็นทางตรงที่อาจจะไม่ถึงหนึ่งกิโลก็จริงนะครับแต่ออกจากโค้งมาเนี่ยพลังของสูบ V ของดูคติของซาโก้แล้วก็ของ เอ่อ เค ที เอ็ม เนี่ยมาดีนะครับทั้งแบรดบินเดอร์กับ พอยส์บากาโลเนี่ยก็มาแม้ว่าจะยังไม่ได้ยืนหนึ่งนะครับแต่พวกเขาก็ซุ่มมาแบบห่างๆที่เรายังไม่เห็นเนี่ยยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากจะจะบอกว่าดีก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับพอใช้จะบอกว่าเลวร้ายก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็คือซูซูกิ ซูซูกิของจวานเมียแล้วก็อเล็กลินส์เนี่ยก็ ก็ยังยังไม่ถือว่าติด top top สี่ top ห้าได้ในโดยรวมนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่า character ของทีมนี้เหมือนประมาณว่าเขาจะเน้นในการแข่งขันจริงเน้น pace race ต่อรอบนะครับส่วนในเรื่องของเวลาในการซ้อมหรือว่าเวลาที่มันออกมาเป็นตัวเลขแต่ละ sector เนี่ยอาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะในส่วนนี้ ทีนี้ลองมาวิเคราะห์ใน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 แบบนี้ทุกคนฮะ <coughs> ก็เป็นที่น่าเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า เครื่องยนต์ที่แรงๆที่เราเข้าใจว่าแรงๆอย่างดูคติโรงงานเนี่ยหรือคนที่อัด top speed มาได้อย่างน่ากลัวอย่างแจ็คมิลเลอร์อย่างโดวิโซโซวันนี้หายไปไหนนะฮะ รวมทั้งบัญญาย่า ถ้าเกิดว่า เอฟ พี สาม เนี่ยไม่มานะครับ ไม่ได้โผล่ขึ้นมาในแต่ละ sector สี่ช่วงเลยเนี่ย ผมก็ว่าก็น่าเป็นห่วงดูคติอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามองดูแล้วเหมือน เค ที เอ็ม เนี่ยจะร้อนแรงเหลือเกิน เค ที เอ็ม เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนจะมาดี ทั้งสองคนเลยนะครับทีมโรงงาน ก็ต้องมาดูว่า ตอนแข่งจริงเนี่ยอุณหภูมินี่จะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เราอาจจะได้เห็นยาง soft หน้า medium หลังหรือว่า soft soft หรือว่า medium medium เนี่ยบ่อยนะครับในการในการลงซ้อมสองรอบที่ผ่านมาแต่ผมเข้าใจว่า อุณหภูมินี่น่าจะสูงขึ้นในการแข่งขันกันจริงดังนั้น setup ยางที่เราได้เห็นในตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ยังอ้างอิงอะไรมากมายไม่ได้นะครับทุกคน โอเคนะครับนี่ก็เป็นสรุปแบบรวบยอดรวบรัดตัดตอนนะฮะมาแต่เสียงคงไม่ว่ากันนะครับแล้วผมจะมาเจอกับทุกคนด้วย คลิปรายการแบบนี้แหละการวิเคราะห์แต่คราวนี้อาจจะวิเคราะห์ยาวกว่าเดิมเพราะว่า ถ้าเราเจอกันประมาณสักสามทุ่มคืนนี้แน่นอนว่าคงจะทราบผลการ qualify เรียบร้อยนะครับว่าใคร มา ออกสตาร์ทคันที่เท่าไหร่กันแน่ในพรุ่งนี้นะครับสำหรับคาตาลุญญาเซอร์กิตที่สเปนสนามแห่งนี้ก็แข่งขันกันแค่หนึ่ง race นะครับทุกคน แข่งขันกันแค่หนึ่ง race โอเคครับวันนี้ก็ขอจบการอัปเดตข้อมูลการซ้อมไปก่อนเดี๋ยวประมาณสักสองทุ่มกว่าสามทุ่มเราค่อยมาว่ากันอย่าลืมนะครับผมก็จะทำคลิปแบบนี้ไปในช่อง เอฟ วัน ด้วยเหมือนกัน ก็เสร็จสิ้นไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ในส่วนของฟอร์มูล่าวันที่สนามในประเทศรัสเซียนะฮะ ยังคงมีความยอดเยี่ยมของ Mercedes เดี๋ยวเราจะไปว่ารายละเอียดกันในอีกช่องหนึ่งรูปแบบรายการก็จะเป็นในทำนองนี้ละโอเคครับไว้เจอกันคืนนี้อีกรอบหนึ่ง